สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติฝากผลงานไว้คือแตก สาม ตัวนะครับ มาทั้งศูนย์ทั้งห้าเนาะแล้วก็หยุดไปหนึ่งวันครับ หยุดไปหนึ่งวันลุ้นกันต่อครับ เมื่อวานออกอะไร เมื่อวานออกที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ห้า เออห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาสองรอบแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนนะครับ ถ้าเลขออกซ้ำๆเดิมๆรอบสองรอบเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลเป็นไปได้นะครับถ้าไม่เบิ้ลวันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะสัญญาณ เพราะเลขมันซ้ำๆเดิมๆนะครับเนาะ สี่หก สี่ห้า สี่เก้า โอเคครับ วันนี้ อย่างที่บอกไปอย่างที่บอกไปครับ ใครชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามกด subscribe ครับ มาประเดิมกันหลังจากหยุดไปหนึ่งวัน <laughs> วันนี้เด่นสุด ห้า ครับ ห้าหนึ่งหกเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะมาเนี่ยผมจับวินด้วยกันนะครับ เด่นที่ห้าครับ หนึ่งห้า สองห้า หกห้า หนึ่งหก สองหก แล้วก็เจ็ดหกครับ ร้อยมัดหกครับ ร้อยมัดหก ไม่ใช่จับห้าหกปุ๊บหนึ่งมาขึ้นมาไง ถ้าหนึ่งมาก็ขอเป็นหนึ่งห้าหนึ่งหกเลยกันครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติออกผล สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ และที่สักครู่ผมดูแป๊บนึงนะครับ ตามกันไหม ตามกันไหม เจ็ด เก้า ไม่ค่อยตามครับ ไม่ค่อยตาม ไม่ค่อยตามฮานอย อ้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่อยตาม ตามนี่ว่า ตามเลยครับ หลักร้อย หลักร้อยของฮานอยพิเศษครับ หลักร้อยของฮานอยพิเศษ ไหลฮานอยปกติ ห้ารอบติดๆครับ หนึ่ง สอง สาม หก รอบครับ หลักร้อยฮานอยพิเศษนะครับ หลักร้อยฮานอยพิเศษ เอามาเป็นเด่นของฮานอยปกติได้นะครับ วิ่งรูดได้เลยครับ ไม่ต้องรูด ไม่ต้องวิ่งกันยังได้ครับ มา มันมาแค่ มันมาล่าง เอ้ย มันมาไม่ มันไม่ไปร้อยเลย มันมาแค่ล่างนะครับ ร้อย หลักร้อยฮานอยพิเศษ ไหลฮานอยปกติครับ ยังไงก็วันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับคนชอบเล่นเลขไหลนะครับ ไม่ใช่เลขไหลเหมือนว่ามันไหลตามกันนะ ไหลตามกัน อย่าลืมครับ ร้อยฮานอยพิเศษ ไหลฮานอยปกติครับ